สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะพบกันเป็นประจำวันอังคารถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเที่ยงเลยนะคะวันนี้เป็นคิวของทางสำนักงานคุ้มครองบริโภคนะคะก็มีหลายๆเรื่องเลยที่เป็นเรื่องของการคุ้มครองบริโภคโดยเฉพาะเรื่องของการใช้แร่ใยหินนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางสคบมีการประกาศควบคุมผลิตภัณฑ์ที่มีแร่ใยหินเป็นส่วนประกอบแล้วนะคะส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพูดคุยเรื่องนี้กับคุณทิตินันท์สิงหานิติกรชำนาญการสำนักกฎหมายและคดีค่ะสวัสดีค่ะคุณนิตินันท์
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะตะกี้เกริ่นเบื้องต้นเรื่องของแร่ใยหิน
ครับ
เราได้ยินคนพูดพวกนักวิชาการแพทย์หรือว่าเป็น เอ็น จี โอ เองพูดเรื่องเรื่องของแร่ใยหินเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะว่ามันจะมีผลต่อเรื่องของการระบบการหายใจมีผลในเรื่องของอ่ามะเร็งเรื่องของโรคของปอดนะคะซึ่งตอนนี้เองเห็นบอกว่าทางสคบเนี่ยมีการออกเป็นกฎหมายประกาศราชกิจฎีกานะคะเบกษาเรียบร้อยแล้วด้วยในการประกาศว่าเวลาใครที่ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่สินค้าต่างๆที่มีแร่ใยหินเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอันนี้ต้องมีการติดฉลากให้ชัดเจน
ครับ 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 ใช่ครับ
นะคะเป็นยังไงคะ
ก็อันนี้นะครับขออนุญาตเรียนท่านพิธีกรและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ค่ะ
ก็สืบเนื่องนะครับจากที่คณะกรรมการอาชีวอนามัยแห่งชาติซึ่งอยู่ในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ อืม
ท่านพิจารณาแล้วว่าการประเทศไทยมีการนำเข้าแร่ใยหิน
ค่ะ
นะครับปีกว่า สองแสน ตัน
อืมสองแสนตันเยอะนะคะอืม
นะครับแล้วก็ ครับครับ แล้วทางคณะกรรมการอาชีวอนามัยแห่งชาติเนี่ยครับก็เลย
ค่ะ
มีมาตรการที่จะคุ้มครองผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับแร่ใยหินโดยตรงระดับหนึ่งแล้วก็รวมถึงผู้บริโภคนะครับซึ่งทางเกี่ยวกับผู้บริโภคเองเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้แจ้งมายังประธานกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับว่าขอให้ดูมาตรการเกี่ยวกับเรื่องที่จะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เตือนผู้บริโภคนะครับว่าถ้าถ้ามีโอกาสได้สัมผัสหรือต้องทำงานที่เกี่ยวกับ ที่ใกล้ชิดกับผงฝุ่นแร่ใยหินเนี่ยควรจะต้องมีวิธีการทำงานอย่างไงมีอุปกรณ์ช่วยอย่างไงหรือ
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ควรหลีกเลี่ยงอย่างไรนะครับ
อืม
ตรงนี้ทางประธานกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเองนะครับ
ค่ะ
ก็จะให้เราเนี่ยมาพิจารณาว่า ผลิตภัณฑ์ที่มีแร่ใยหินเป็นส่วนประกอบมีอะไรบ้าง
อืมต้องมาคัดแยกกันว่าแต่ละส่วนมีอะไรบ้างแล้วมันมีอะไรบ้างคะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ ก็ก็ที่จะมีนะครับในประกาศที่กำหนดไว้นะครับที่ผลิตภัณฑ์ที่มีแร่ใยหินอาทิเช่นนะครับกระเบื้องมุงหลังคา
อืมค่ะ
นะครับอันนี้จะใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน
อืม ใกล้ตัวเลยนะคะอืม
ใช่ครับ จะใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนได้มากที่สุดโดยเฉพาะ
ค่ะ
ผู้ที่ใช้ กระเบื้องที่ที่เป็น
อืมอืม
ความหนาอ่าเขาเรียกว่าความแข็งแรงค่อนข้าง
เยอะ
คงทน
อืมอันนี้คือใช้แร่ใยหินเป็นส่วนประกอบ
นะครับอันนี้ก็ต้อง ก็จะมีซีเมนต์บวกแร่ใยหินแล้วก็บวกสารตัวอื่นประกอบแล้วแต่เทคนิคของผู้ประกอบการแต่ละรายนะครับรวมถึงนะครับกระเบื้องปูพื้น
อื มค่ะ อืมอืม ค่ะ
นะครับกระเบื้องปูพื้นอันนี้ก็จะมีใช้แร่ใยหินเป็นส่วนประกอบอยู่เหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงคือไม้ฝา
อืม
ไม้ฝาที่ประเภทแบบว่า
แสดงดูท่าทางนี่คือภายในบ้านเราเนี่ยมันมีสารที่มีส่วนประกอบเรื่องของแยแร่ใยหินทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
แทงไม้ <laughs> เป็นเป็นเรื่องใกล้ตัวหมดเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็จริงๆมันจะเป็นดูเหมือนจะเป็นเรื่องใกล้ตัวทั้งหมดเพราะถ้าดูอุปกรณ์ภายในบ้านที่ประกอบจริงๆเนี่ยก็จะมีพวกกระเบื้องไล่ตั้งแต่กระเบื้องกระเบื้องปูพื้นกระเบื้องยางอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไม้ฝา
อืมอืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ อื
นะครับ
ม
แล้วนอกจากพวกนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้กับรถยนต์
ค่ะ
ประเภทเบรกคลัตช์
อืมนะคะ
นะครับซึ่งเป็นชิ้นเล็กๆจริงๆติดอยู่ในรถยนต์ซึ่งเราไม่เราก็ไม่เคยสังเกตใช่ครับว่า
อืมอืมอืม ค่ะ
ว่าทำไมเวลาขับรถยนต์แล้วโดยเฉพาะรถยนต์ที่ใช้พวกดิสเบรก
อืมอืม
นะครับ
ค่ะ
สังเกตว่าล้อที่ใช้ดิสเนี่ยจะดำ
อืม
สังเกตไหมครับ
ค่ะ
อันนั้นก็เกิดจากการ ผงฝุ่นไปเกาะแล้วก็มีคราบเขม่าไปเกาะซึ่งจะเห็นได้ชัด
อืม ค่ะ พวกนี้ก็เป็นใช้แร่ใยหินเป็นส่วนประกอบทั้งหมดนะคะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งซึ่งสิ่งที่คุณทิตินันพูดเนี่ย ดิฉันรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันผสมอยู่ในกับแร่ใยหินที่เรานำมาใช้เนี่ย
ครับ
มันเป็นของใกล้ตัวอยู่ในบ้านหลังคา
ครับ
อ่าปูปูนที่ใช้นะคะ กระเบื้องต่างๆฝ้า
กระเบื้องกระเบื้องปูพื้นครับ
ฝ้าใช่ไหมคะมีแร่ใยหินทั้งหมดเลยขึ้นรถมาอ่ะขับรถสตาร์ทมาที่ทำงานอ่ะปรากฏว่าไปเจอพวกคลัตช์พวกเบรกมีแร่ใยหินเป็นส่วนประกอบอีก
ครับ ครับ ใช่ครับ
และตรงนี้คือคนเริ่มตั้งข้อสงสัยแล้ว เราอยู่กับเขามานาน แล้วเดิมเนี่ยก็มีผลวิจัยออกมาว่ามันทำอาจจะมีผลในการก่อการเป็นมะเร็งได้ แล้วเราอยู่กับเขาแบบนี้ อาศัยอยู่ในบ้านอย่างนี้สมมติเราอยู่บ้านเป็นแปดชั่วโมงนะคะ นอนอยู่อย่างนี้
ครับ
เรามีสิทธิ์ที่จะเป็นมะเร็งไหมในเรื่องของการสูดดมเรื่องของแร่ใยหินเหล่านี้
อ๋อ คือคือต้องกราบ เรียนท่านพิธีกรแล้วก็ทางท่านผู้ชมทางบ้านอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแร่ใยหินมีทั้งคุณและโทษเพียงแต่เราต้องรู้จักใช้ให้เป็นนะครับว่าการใช้แร่ใยหินเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ถ้าใช้ถูกวิธีนะครับ เพราะว่า ผลิตภัณฑ์บางประเภทเนี่ยจะมีอายุการใช้งานนะครับยิ่งถ้าอายุการใช้งานเช่นกระเบื้องมุงหลังคาได้ใช้ไป
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
ค่ะ
ความเขาเรียกว่าความยืดหยุ่นของการยึดเกาะระหว่างแร่ใยหินกับซีเมนต์มันก็อาจจะเสื่อมคลายลงไปพอเสื่อมคลายปุ๊บมันอาจจะก่อให้เกิดการหลุดร่อนของผงฝุ่นแร่ใยหินเอาลงมาได้
อืม ค่ะอืมอืมอืม
อันนี้ก็ก็ก็ต้องหมั่นคอยสังเกตดูนะครับว่าบ้านใดที่ใช้กระเบื้องมุงหลังคา นะครับเพราะในในท้องตลาดขออนุญาต
ค่ะ
พูดถึงในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยนะครับมีทั้งกระเบื้องที่ใช้แร่ใยหินเป็นส่วนประกอบและกระเบื้องที่พัฒนาที่จะไม่ใช้แร่ใยหินเป็นส่วนประกอบ
ค่ะ อืม
ซึ่งก็จะมีสารตัวอื่นเติมเข้าไป
ค่ะอืม
นะครับ
ค่ะ และจากที่ไปสำรวจตรวจสอบเองสำหรับทางคุ้มครองผู้บริโภคเองนะคะ
ครับ
เข้าไปสำรวจตรวจสอบอย่างพวกเพดาน พวกฝ้ามุงกระเบื้อง
ครับ
พวก ที่ปูกระเบื้องแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วบริษัทที่มีการขายพวกนี้มีการผสมแร่ใยหินเข้าไปเยอะไหม เพราะว่าตอนนี้อย่างที่คุณทิตินันบอก
ครับครับ
มันมีบางบริษัทที่เขาเริ่มไม่เอาแร่ใยหินแล้ว เพราะว่าตอนนี้ต่างชาติทั่วโลกเขาเรียกว่าแบนนะคะหลายๆประเทศห้ามนำผลิตภัณฑ์ที่มีแร่ใยหินเข้าในประเทศเขา
ครับ ครับครับ ครับ
แต่ประเทศไทยเนี่ย สองแสนตันต่อปีเลยทีเดียว
ครับเมื่อครับเมื่อเป็นข้อมูล
นะคะ
เมื่อปีห้าหนึ่งครับ สองแสนกว่าตัน
อืมอืมอืม
นะครับ ใน <coughs> ขอโทษครับ
ค่ะ
ในบ้านเราเองเนี่ยนะครับ ในการที่จะมีผู้ประกอบการที่ที่มีทั้งเห็นด้วยที่จะให้มีการควบคุมการใช้แร่ใยหินแล้วก็ไม่เห็นด้วยก็มีผู้ประกอบการบางส่วนเท่านั้นนะครับ
อืมอืมค่ะ
ที่ที่ยังใช้แร่ใยหินเป็นส่วนประกอบซึ่งในตลาดบ้านเราเนี่ย ผู้บริโภคได้มีโอกาสเลือกซื้อสินค้าได้มากนะครับก็จะมีผู้ผลิต
อืม ค่ะ
รายใหญ่ๆบางรายก็หันไป เน้นเรื่องเอ่อใช้สารทดแทนตัวอื่น
อืมค่ะ
นะครับ หรือจะไปร่วมกับสถาบัน การศึกษา
อืม
ของภาครัฐ
ค่ะ
ทำการศึกษาวิจัยตัวที่จะใช้เศษวัสดุที่มีอยู่ในประเทศ นะครับว่าจะเอาอะไรได้บ้างที่จะมาใช้แทนแร่ใยหิน
อืม ค่ะ
นะครับตรงนี้เองในบ้านเราก็มีทั้งสองส่วน ส่วนถามว่าผลิตภัณฑ์ที่มีแร่ใยหินเป็นส่วนประกอบตอนนี้ก็มียังวางขายในท้องตลาดแล้วก็
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีแร่ใยหินเป็นส่วนประกอบก็มีการวางขายในท้องตลาดเช่นกันครับ
ค่ะ อืม แต่ผู้บริโภคอย่างเราแทบจะไม่รู้เลยว่าส่วนไหนที่ทางผู้ประกอบการที่เขาสร้างบ้านสร้างบ้านให้เราอยู่บางทีไปซื้อบ้านจัดสรรด้วย
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
เราก็ไม่ควรไปเลือกสินค้าเองเราก็ไม่รู้ว่ามันมีส่วนผสมแร่ใยหินหรือว่าไม่มีใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เองนี่แหละไอ้สิ่งนี้แหละที่ทางสคบเองนะคะสำนักงานคุ้มครองบริโภค
ครับ
มีการดำเนินการหลังจากที่ไปดูแล้วล่ะว่าผลวิจงวิจัยใช่ไหมคะจากต่างชาติเนี่ยระบุว่าไอ้ส่วนผสมที่เป็นเรื่องของแร่ใยหินเนี่ยมันน่าจะมีอันตรายถึงขั้นเป็นมะเร็งได้เห็นบอกว่าตอนนี้มีการออกเป็นฉลากเลยตอนแรกเมื่อปีประมาณปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ใช่ไหมคะออกมาแค่เรื่องของอาจเป็นการเตือนเฉยๆว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ที่ใช้แต่เห็นบอกว่ากฎหมายล่าสุดเนี่ยออกมาแล้วด้วยว่าเป็นการห้ามเลยใช่ไหมคะว่าห้ามว่าเป็นเรื่องของการอันตรายเลย
ครับ ใช่ครับ ก็ก็ขออนุญาตเรียนท่านพิธีกรและท่านผู้ชมทางบ้านอย่างนี้นะครับว่าคำเตือนเมื่อปีห้าสองนะครับประกาศคณะกรรมการด้วยฉลากเรื่องกำหนดให้ผลิตภัณฑ์แร่ใยหินเป็นส่วนประกอบเนี่ยเมื่อปีห้าสองเนี่ยคำเตือนนะครับก็จะเขียนว่าอาจจะก่อให้เกิดอันตรายแต่ปีห้าสามเนี่ยครับจะขึ้นยังรูปนะครับว่าอาจจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งและโรคปอด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม อืมยังไม่ได้ฟันธงแค่อ่านเฉยๆแต่เตือนไว้ก่อน
นะครับ อาจครับเพราะว่ามันเป็นพาหะครับ
อืมนะคะ
เป็นพาหะที่จะก่อให้เกิดโรคมะเร็งและโรคปอดได้หากได้รับการสูดดมแร่ใยหิน
อืม
เข้าไปในปริมาณที่มากเพราะว่า
ค่ะ
ผงฝุ่นแร่ใยหินเวลาอยู่ในร่างกายเนี่ยระยะฟักตัวหรือระยะแสดงอาการของโรคจะนานนะครับซึ่ง
อืมอืม
ซึ่งตอนตอนข้อมูลทางวิชาการทางการแพทย์เนี่ย
ค่ะ
ได้เคยมาให้ข้อเท็จจริงกับทางคณะกรรมการว่าด้วยฉลากซึ่งเป็นผู้ที่มีหน้าที่ออกประกาศฉบับนี้นะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าระยะฟักตัวบางทีอยู่ถึง ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีก็มี
อืมอืม
มันขึ้นอยู่กับสภาพของผู้บริโภคแต่ละราย
ค่ะ
นะครับรวมถึงสภาวะแวดล้อมต่างๆทั้งหมด
อืมค่ะ
นะครับ
แล้วแต่ใครว่าจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงด้วยกว่าจะออกผลใช่ไหมคะก็เลยจากที่ประกาศคำเตือนแค่ว่าอาจจะอันตรายก็เลยใช้ไปเลยว่าระบุเลยว่ามันอาจจะก่อให้เกิดเรื่องของโรคมะเร็งแล้วก็เรื่องของโรคปอดด้วยนะคะ
ครับ ครับ โรค ใช่ครับ
ซึ่งก่อนที่มันจะออกมาเป็นกฎหมายแบบนี้ค่ะเรามีการไปศึกษายังไงนำผลการวิจัยของประเทศไหนหรือว่ามาดำเนินการยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เคยพูดแล้วต่างประเทศเขาเลิกใช้กันไปแล้วนะคะบางประเทศเนี่ยห้ามนำเข้าเลยด้วยซ้ำ
ครับ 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 ครับ
นะคะอืม
ก็ในในส่วนของสคบเองนะครับตอนที่กระทรวงสาธารณสุขแจ้งเรื่องมาทางเราทางทางสำนักงานเองก็นำเสนอเข้าคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคด้านฉลากซึ่งมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคปีสองสอง
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ในการออก ประกาศฉลากเรื่องกำหนดคำเตือนคำแนะนำข้อบ่งชี้บ่งใช้
ค่ะ ค่ะ
โดยตรงนะครับทางคณะกรรมการด้วยฉลากก็ให้ให้ทางเราเนี่ยนะครับเชิญนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนรวมทั้ง
อืม
เอ็น จี โอ นะครับมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้กับเรานะครับเราก็มีการรับฟังความคิดเห็นนะครับมีการประชุมกันอย่างกว้างขวางมากมายเป็นสิบ
ค่ะ อืม
สิบกว่าครั้งนะครับกว่าจึงจะได้ประกาศฉบับเมื่อปีห้า
อืม ค่ะ
ประกาศ ประกาศคณะกรรมการเมื่อปีห้าสองบวกห้าสามเนี่ยนะครับ
ปีห้าสาม อืมค่ะ
ออกมาปุ๊บเนี่ย ทางเราได้มีการรับฟังข้อมูลนะครับอันที่ทางเราเชื่อเชื่อได้ว่าเป็น
ค่ะ
นะครับเชื่อได้ว่าจะเป็นก่อให้เกิดโรคมะเร็งและโรคปอดเนี่ย
อืม
ซึ่งเดิมทีทางเมื่อปีห้าสองถ้าเราสังเกตเห็นจริงๆนะครับเราจะมีคำเตือนว่า
ค่ะ
จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
อืมอืมแต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นโรคอะไร
ใช่ครับ
นะคะแต่ปีนี้พัฒนาแล้วนะคะ
ซึ่งซึ่ง ซึ่งซึ่งตอนนั้นเราเสนอเข้าคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อทราบนะครับซึ่งซึ่งโดยกฎหมายจะมีท่านนายกเป็นประธานและปัจจุบันนี้ก็จะมี
อืมค่ะ อืม
ท่านวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลนะครับเป็นท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ค่ะ อืมอืม
รัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
อืม
ท่านท่านก็เลยเห็นความสำคัญแล้วก็ให้ความสำคัญกับการใส่ใจสิทธิของผู้บริโภค
ค่ะ อืม
เป็นเป็นสำคัญนะครับ
ค่ะ
ก็เลยดูว่าเรื่องนี้คุณจริงๆควรจะมีการเผยแพร่ให้กับประชาชนได้รับทราบ
อืม อืม
ครับทางเราก็เลยที่จะหาเวทีที่มาพูดคุยกันรวมถึงการจัดทำให้ผู้ประกอบการบางรายที่ยังใช้อยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องขออนุญาตว่าเป็นบางรายที่ยังใช้
อืม
แร่ใยหินเป็นส่วนประกอบในการผลิตกระเบื้อง
ค่ะ
มุงหลังคาก็ดีไม้ฝาก็ดีหรือเบรกคลัตช์ก็ดีเนี่ย
อืม
นะครับทำความเข้าใจว่าเราไม่ได้ห้ามเขาขายนะครับ
ค่ะ
แต่เราขอเขาว่าการที่จะขายได้นะครับ ขอให้มีคำเตือนให้กับทางผู้บริโภคเลือกนะครับว่าจะใช้กระเบื้องมุงหลังคาที่มีแร่ใยหินเป็นส่วนประกอบหรือนะครับ
อืมค่ะ
จะใช้กระเบื้องนะครับ
อืม
ที่ใช้สารตัวอื่น
อืมในการผลิตแทนแร่ใยหิน
นะครับในการผลิตแทนแร่ใยหินนะครับตรงนี้ก็เป็นสิทธิที่ให้ผู้บริโภคได้เลือกและเป็นการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคตามที่กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค
อืม อืม
ประการหนึ่งครับ
ค่ะหลังจากที่มีการออกสลากมาใหม่แล้วนะคะในการเข้าไปควบคุมบอกว่า ผลิตภัณฑ์ใดที่มีแร่หินในการเข้าไปมีส่วนประกอบ จะต้องมีการติดสลากอันนี้ใช่ไหมคือเขียนว่าอาจก่อให้เกิดมะเร็งแล้วก็โรคปอดด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
หลังจากที่มีการประกาศออกไปอะค่ะมีการเรียกผู้ประกอบการเข้ามาพูดคุยไหมแล้วเขาโอเคกับเราไหมที่เขาจะไปติดพวกสลากแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วพอเขาติดเนี่ยมันจะทำให้คนที่เข้าไปซื้อเนี่ยอาจจะรู้สึกฉุกคิดว่าอ้าวตกลงแล้วกระเบื้องที่ขายอยู่ในขณะนี้เนี่ยมันก่อให้เกิดโรคมะเร็งเหรอค่ะ
เป็นขออนุญาตเรียนท่านพิธีกรและท่านผู้ชมทางบ้านอย่างนี้นะครับว่า
อืม ค่ะ
ก่อนที่กว่าจะได้ประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลากฉบับเมื่อปีห้าสิบสองมานะครับได้มีการเรียกทั้งผู้ประกอบการ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็นักวิชาการแม้ทั้งเป็นอาจารย์มหาลัยและเป็นอาจารย์แพทย์
อืม
นะครับมาให้ความเห็นนะครับ
ค่ะ